วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานรถโฟล์คลิฟท์ไฟฟ้าแชมป์รุ่น ซี อี หนึ่งห้าสี่ศูนย์ ก็จะมีน้ำหนักยกอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ตันนะครับ โดยความสูงของเสาจะมีให้เลือก สอง ความสูงนะครับ ระหว่าง สาม เมตรกับ สี่ เมตรนะครับผม แล้วก็รุ่นที่เรานำมารีวิวรุ่นนี้นะครับ จะมีระบบ side shift ติดตั้งมาด้วยครับสำหรับลักษณะการใช้งานนะครับ เหมาะมากๆเลยครับสำหรับโรงงานนะครับ สถานประกอบการที่ต้องการความเงียบความสะอาดนะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ไม่ต้องการมลพิษต่างๆ เสียบชาร์จกับไฟบ้านได้เลย และก็มาพร้อมกับระบบ fast charge นะครับ ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบ สาม ล้อนะครับทำให้วงเลี้ยวแคบมากๆ สามารถเลือกใช้รถโฟล์คลิฟต์ ซี อี หนึ่งห้า คันนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะชี้จุดรีวิวไปทีละขั้นตอนเลยครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของการควบคุม control ต่างๆก่อนนะครับ ก็จะมีการควบคุม ทั้งระบบเกียร์นะครับ แล้วก็ระบบไฟ และในส่วนของ control นะครับ รุ่นนี้พิเศษตรงที่ว่ามีระบบ side shift ขึ้นมานะครับ ก็จะมี สาม control นะครับ โดย control ทั่วไปเนี่ยจะเหมือนกับรถโฟล์คลิฟท์ทั่วไปเลยนะครับ ยกขึ้นยกลง งานะครับ ปรับองศาของเสา control ด้านขวาสุดนะครับ จะเป็นตัว control เลื่อนสไลด์งา side shift ซ้ายขวาครับ จุดต่อไปนะครับ จะเป็นระบบขับเคลื่อนครับผม จะมีเบรกนะฮะ ตรงนี้คือเบรกนะครับ ตรงนี้คือคันเร่ง แค่ยกคันเร่งนะครับ รถก็ชะลอตัวโดยอัตโนมัติครับผม ขับขี่ง่ายมากๆครับ ในส่วนของการเริ่มต้นการใช้งานนะครับ ท่านก็เพียงแค่เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เหยียบเบรก และยกอุปกรณ์ safety ขึ้นครับ ท้ายที่สุดคือก็ปลดเบรกมือนะครับผม เพียงเท่านี้รถของท่านก็พร้อมใช้งานแล้วครับ แต่ท่านก็มาเลือกตำแหน่งได้เลยว่าท่านจะเดินหน้าหรือถอยหลังครับ ปล่อยเบรก เหยียบคันเร่ง สำหรับรถ โฟล์คลิฟท์ไฟฟ้าคันนี้นะครับ จะทำงานด้วยระบบ ไฮดรอลิกนะครับผม ก็จะมีน้ำมันเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งหมด สาม ชนิดนะครับ มีน้ำมันไฮดรอลิก น้ำมันเฟืองท้าย แล้วก็น้ำมันเบรกครับ ในส่วนของน้ำมันเบรกนะครับผม จะใช้เป็นระบบ เบอร์ดอทสามนะครับ เปลี่ยนถ่ายทุกๆ ห้าร้อย ชั่วโมงการทำงาน น้ำมันไฮดรอลิก และน้ำมันเกียร์เฟืองท้าย จะเปลี่ยนถ่ายพร้อมกันที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ชั่วโมงการทำงานครับ ทุกขั้นตอนการดูแลรักษาให้บริการโดยทีมช่างผู้ชำนาญการครับผม เดี๋ยวในส่วนต่อไปนะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการชาร์จแบตเตอรี่ และการตรวจเช็ครถให้พร้อมใช้งานในทุกๆวันครับ ระดับแรกนะครับผม ตรวจสอบสวิตช์กุญแจนะครับ ว่าอยู่ในตำแหน่ง off หรือปิดนะครับ กดเบรก safety ลงนะครับ แล้วก็ทำการเปิด เบาะได้เลย ปึ๊บนะครับผม ต่อสายชาร์จนะครับ เข้ากับ จุดเชื่อมต่อตัวรถครับผม ตรวจสอบให้แน่นหนานะครับ เสียบ ปลั๊กเข้ากับ จุดปล่อยไฟนะครับผม เปิดเบรกเกอร์มาที่ตำแหน่ง on ครับผม อุปกรณ์ชาร์จนะครับผมจะมีไฟเตือนทั้งหมดสามสีนะครับ จุดแรก standby นะครับ ไฟขึ้นสีเขียว จุดนี้จะบอกถึงสถานะพร้อมใช้งานของเครื่องชาร์จครับ เมื่อเรานำหัวชาร์จนะครับ เข้าไปเชื่อมต่อกับตำแหน่งแบตเตอรี่ในตัวรถนะครับ ไฟจะขึ้นสีส้มครับผม สถานะกำลังชาร์จครับ หากเมื่อท่านเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆเรียบร้อยแล้วและในส่วนของไฟสีแดงนะครับ ถ้าขึ้นเตือนแสดงว่าท่านมีจุดใดจุดหนึ่งที่ต่อไม่เรียบร้อยนะครับ ให้ตรวจสอบจุดเชื่อมต่อต่างๆ ครับผม เมื่อทำการชาร์จไฟเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการเก็บอุปกรณ์ก็มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับอันดับแรกนะครับผมก็ปิดเบรกเกอร์ที่ตัวอุปกรณ์ชาร์จนะครับ ถอดปลั๊ก ที่เชื่อมต่อกับไฟบ้าน ครับผม ถอดสายเชื่อมต่อกับตัวรถครับ เก็บอุปกรณ์เข้าที่ให้เรียบร้อย เพียงเท่านี้นะครับ รถของท่านก็พร้อมใช้งานแล้วครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับ สำหรับรถโฟล์คลิฟท์ไฟฟ้าแชมป์รุ่น ซี อี หนึ่งห้าสี่ศูนย์ Side Shift คันนี้ หากสนใจนำไปใช้งาน สามารถสอบถามโปรโมชั่นและเงื่อนไขต่างๆ ได้ที่ช่องทางนี้เลยครับ